รู้ยังว่า Motor Expo นะคะสามารถเข้าชมงานได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ ซึ่งวิธีแรกนะคะนั่นก็คือ walk in เข้ามาที่หน้างานเลย แล้วก็มาซื้อบัตรเข้าชมงานที่จุดจำหน่ายบัตรนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีแบบใหม่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาปีนี้นั่นก็คือซื้อบัตรผ่านออนไลน์นั่นเอง ส่วนวิธีที่3นะคะก็คือซื้อแบบ Exclusive Visitor ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะมอบความสุขสบายที่มากกว่าให้กับผู้เข้าชมงานค่ะ เอ๊ะว่าแต่การซื้อบัตรแบบ Exclusive Visitor เนี่ยมันจะสะดวกสบายที่มากกว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่ะไปพบกับคุณปุ๊กนะคะ หรือว่าคุณชมัยพรประพัฒน์พงศ์ค่ะ ท่านเป็นรองประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ควบคุมงานด้านการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้ควบคุมดูแลบูธ Exclusive Visitor ด้วยค่ะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปุ๊กนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มายืนอยู่ที่บูธของ Exclusive Visitor ในงาน Motor Expo กันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยจูนก็ได้แนะนำคุณผู้ชมไปบอกว่าเราเนี่ยมีวิธีการเข้างาน Motor Expo เนี่ยถึง 3 วิธีด้วยกัน โดยวิธีสุดท้ายก็คือซื้อแบบ Exclusive Visitor ซึ่งแบบเป็นความสะดวกสบายที่แบบมันมากกว่า แต่ความว่าที่มันมากกว่านี้มันมากกว่าประมาณไหนอะคะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเราซื้อบัตรทั่วไปนะคะก็จะราคา 100 บาท แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ 1,000 บาท สิ่งที่จะได้พิเศษกว่าก็คืออันดับแรกที่จอดรถ
อืม
ที่จอดรถก็ส่วนใหญ่แล้วคนจะมีปัญหาเรื่องที่จอดใช่ไหมคะมาแล้วก็หาไม่ได้
หายากมาก ใช่ค่ะ
เราก็จะล็อกที่จอดไว้ให้เลย แล้วก็อยู่ใกล้ๆประตูทางเข้า
อื ม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคูปองจอดรถฟรีด้วย 3 ชั่วโมง
อ๋อ อันนี้คือความสุขสบายต่อที่1
ต่อที่1 นะคะ
<chuckles>
ต่อที่2พอเสร็จปุ๊บคนเดินจากที่จอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาถึงก็จะมาเข้านั่งพักที่เลาส์ได้เลย
มีเลาส์ส่วนตัวนั่งสบายๆนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งก็จะมีอาหาร
อืม
มีซูชินะคะแล้วก็จะมีของทานเล่น
อา
มีกาแฟ มีน้ำดื่มน้ำอัดลมให้ครบเลยนะคะระหว่างที่นั่งพักรอเข้างาน
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ ตอนลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีให้เลือกตั้งแต่แรกเลยว่าท่านสนใจรถยี่ห้ออะไร
อ๋
สมมุติว่าเลือกยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งมา
อ
แล้วหน้างานค่ะพอมาถึงถ้าสมมติว่า คิดว่าเอออยากจะแบบมีคนไปติดต่อให้จังเลยไม่อยากจะติดต่อเซลล์
อา
เราก็จะมีบริการที่จะพาเดินไปส่งที่บูธเลยแล้วเป็น contact sales ให้เลยนะคะเป็นตัวเชื่อม
อืมก็คือเราไม่ต้องไปดีลเองกันหน้างาน
ใช่ไม่ต้องไปเดินหาเซลล์คนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะไปติดต่อศูนย์กลางของทางเซลล์เขาให้เลยแล้วก็
อ๋อ
เข้าไปที่บูธได้เลยบัตรอะค่ะบัตรที่เข้างานที่จะเป็น
อืม
Ultimate VIP แบบห้อยคออะค่ะ
อา
อันนั้นน่ะเก็บมาแล้วก็เอามาใช้ได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวันเลยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีที่จอดรถ3 ชั่วโมง
ไม่ได้จอดรถแล้วก็ไม่ได้ใช้เราเท่านั้นเอง
อา ค่ะอืม
หรือถ้าสมมติว่าเดินชมงานแล้วเนี่ยอยากจะตัดสินใจเอาโบรชัวร์มานั่งอ่านก็คือสามารถที่จะมาพัก
อา
ผ่อน
ก็คือถ้าเหนื่อยเราสามารถที่จะเดินกลับเข้ามานั่งได้ ได้ทั้งตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมจนกว่าเราจะกลับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่สล็อตค่ะ ก็คือสล็อตหนึ่งจะได้ถึง3ชั่วโมง วันหนึ่งจะจองได้3สล็อต
ค่ะ ก็เท่ากับว่าซื้อ
ค่ะ
1,000 บาทเนี่ยสามารถที่จะนำบัตรไปให้ใครมาเป็นเพื่อนเราก็ได้อีก2คน
ใช่ทั้งหมดเป็น3 คนใช่
ก็คือรวมเราด้วยก็จะเป็น 3 คน
ต้องเป็นถึง 3คน
แล้วในบัตร3ใบนี้เนี่ย
ค่ะ
ในราคา 1,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
นอกจาก 1,000 บาทที่คิดว่ามันมีความแตกต่างจากบัตร100 บาท มันคือยังไงคะ
ก็สามารถชิงโชคได้ด้วย คือจริงๆ 100 บาทก็ชิงโชคได้ค่ะ
อืม
แต่ว่า 100 ได้1สิทธิ์
ค่ะ
แต่อันนี้ 1,000 เอาไปเลย10สิทธิ์ชิงโชครถ
3ใบ10สิทธิ์
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเหมือนว่าปีนี้เนี่ยจะชิงรถยนต์รู้สึกว่าจะเป็นชิง Mazda ด้วยนะคะ
ใช่ มูลค่า 800,000 กว่าบาทเลยนะคะ
ในตัวบัตรเองนะคะสำหรับใครที่ซื้อแบบ Exclusive Visitor
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของการที่เราซื้อในเรื่องของของที่ระลึก
เราก็จะสามารถซื้อของที่ระลึกของ Motor Expo ได้ลด 10% ค่ะ
ก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่ความสุขสบายที่
คุ้มค่า
ให้มากกว่าจริงๆ
มากๆจริงๆ 1,000 บาท
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราอยากจะแนะนำนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้มาเที่ยวชมงาน Motor Expo นะคะในปีนี้เนี่ยเรามีวิธีการเข้าชมงานหลากหลายวิธีซึ่งวิธีสุดท้ายก็คือซื้อแบบ Exclusive Visitor เนี่ยก็คือแบบสะดวกสบายจริงๆก็
ซื้อ 1,000 บาทได้3คน
ได้3คนเลยนะคะก็ยังไงก็ชวนเพื่อนกันมาแล้วก็หารกันได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่
นะคะก็สุดท้ายนี้อยากให้คุณปุ๊กนะคะช่วยเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทางบ้านมาเที่ยวงาน Motor Expo ในปีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆก็อยากให้มานะคะ พาครอบครัวมาก็ได้ เพราะว่าถ้าสมมติท่านไหนที่มีบุตรหลานนะคะ ทางเราก็จะมีกิจกรรมสำหรับเยาวชนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็อยากให้มากันเยอะๆ เพราะว่าไฮไลท์ในบูธข้างในอะค่ะ มีเยอะแยะมากมาย มีรถไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อ มีแบรนด์ใหม่เกิดใหม่น้อนใหม่
ใช
เยอะแยะไปหมดเลย
่
ดังนั้นเนี่ยก็เชิญชวนนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้แวะมาที่ Motor Expo นะคะ ถ้าสมมติว่ากลัวเรื่องไม่มีที่จอดรถก็อย่าลืม Exclusive Visitor ค่ะ หาซื้อได้ 4 ช่องทางนะคะ ทางเว็บไซต์
ค่ะ
ทางแอปพลิเคชันของ Motor Expo แล้วก็สามารถแอดไลน์ OA ของ Motor Expo ก็ได้นะคะ ง่ายที่สุดก็คือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ Motor Expo
ใช่แล้วค่ะงานนะคะจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะที่ Impact Challenger เมืองทองธานี ฮ1-3 ค่ะยังไงก็มากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณปุ๊กด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ